เดี๋ยวดูกันนะว่านุ้งพาเพลินจะอยู่ไหน เป็นไง เลียนแบบพี่อ้วนแพนด้าไว้ทุกอย่างเลย กระโดดขึ้นไปบนโซฟา แต่ว่ายังไม่รู้วิธีการโอ้โห งานแม่ปิวมานี่ด้วยขาดด้วยกัดด้วยตายหาแล้วลูกค้าแม่ แป๊บหนึ่งนะคะ พาเพลินทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยงานแม่แล้วทำยังไง จะทำยังไงแล้วกินเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยเศษกระดาษอะ โอ้โห ดูทำหน้าไม่พอใจ ทำหน้าไม่พอใจแน่แน่แน่มันกลัวที่ไหนเนี่ย โอ้โหทำไมไม่เล่นของตัวเองทำไมไม่เล่นของตัวเองอะลูก ฮะ ของเล่นตัวเองทำไมไม่เล่นน่ะจะปีน แม่นี่เมื่อตอนบ่ายขึ้นไปปีนต้นยางอินเดียแม่โอ๋ต้องเอานั่นไปกันตอนนี้สภาพคือทุกอย่างต้องกันไว้หมดเลยนะคะ แม้กระทั่ง นี่ กระบองเพชรตรงนี้แม่โอ๋ก็ต้องอัญเชิญขึ้นไปที่สูงค่ะเพราะน้องปีน โอ้โห นี่มันตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย จะอื้อจะอะไรจะอื้อจะอะไร ฮะ หอมมาสิแม่ฉีดสเปรย์ดับกลิ่นไว้น่ะ โอ้โหหมดการงานแม่หมดทิ้งไปหนึ่งชิ้น เป็นอะไรกับกระดาษเนี่ยทั้งกระดาษทิชชู่ ฮะ ฮะไหนมานี่ดิพาเพื่อนมาหาแม่ดิพาเพื่อนมาหาแม่ มาหาแม่มาหาแม่ไอตัวแสบไอตัวแสบ ไอตัวแสบไอตัวแสบไอตัวแสบ ดูดูดู นะ โอ้โห เทกระจาด หืม พาเพลินหรือเปล่าพาเพลินไม่น่ารักหรือเปล่า หยุด ออกมา ไอ้ดื้อไอ้ดื้อออกมา ปิดไว้ มาออกมา เข้าไปแล้วเดี๋ยวออกไม่ได้ ยังไงเนี่ย ฮะ อ่ะเดี๋ยวแม่ปูผ้าที่ลองฉี่ให้ใหม่